ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ วันนี้หรือคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่หลายๆ ท่านนะครับ ให้ความสนใจกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน วันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ที่ 27 เมษายน 68 นะครับ งวดวันเสาร์ที่ผ่านมานะ เสาร์ที่ 26 เมษายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ตัวเลขเนาะ มาอยู่ 2 ตัวเนาะ ก็ท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ ยังโชคดี อย่างต่อเนื่องกันอยู่เนาะ ก็ถือว่ากลุ่มตัวเลขที่ให้ไปเนี่ยยังไม่หลุดนะครับ ก็จะมี 1 เนาะ 1 เนี่ยมาในตำแหน่ง หลักหน่วยเนาะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น 9 นะครับ มาที่หลักร้อยนะครับ ชุด 2 ตัวที่วางให้ไปก็ หลุดไปเนาะ ใกล้เคียงก็คือ ลุงตั่นวาง 1551 ไว้เนาะ บนเนี่ยออก 41 นะครับ ก็ถือว่าพลาดไปนิดเดียวนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 27 เมษายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 27 เมษายน 68 เนาะ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมใน วันนี้นะครับ ลุงตั่นก็ ยังใช้เนาะ รูปแบบนะครับ หรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับ ที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะ แล้วก็ การหาผลลัพธ์ก็เหมือนกันเนาะ ผ่านมา 20 กว่างวดแล้วเนาะ ก็ถือว่า ตัวเลขที่ให้ไปในตารางเนี่ยนะครับ ในรอบ 20 กว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่า เดินดีมาเกือบทุกงวดเลยนะครับ ก็เลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับวิธีการหรือว่ารูปแบบนะครับในการนำเสนอนะครับกลุ่มตัวเลขที่ให้ไปเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่ 26 เมษายนเนาะ3ตัวบนนอย VIP ก็คือ 941 941 นะครับส่วน2ตัวล่างก็จะเป็น21เนาะ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น1เนาะ1นะครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย หน่วยล่างแล้วก็หน่วยบนนะครับ ก็ ถือว่า มาทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับ1เนาะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ9เนาะ9มาที่หลักร้อยนะครับ ก็ เป็นตัวเลขเนาะที่มีในตารางนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะ จุด2ตัวที่ให้ไปก็ ใกล้เคียงสุดก็คือลุงตั่นให้1551ไว้เนาะแต่ก็ พลาดไปแต้มเดียวนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 27 เมษายนนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้นะครับลุงตั่นให้1นะครับ ให้1เนาะ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับ แถวที่1เนาะหรือแถวข้างบนวิเคราะห์ได้5เนาะ แถวที่2หรือว่าแถวข้างล่างนี้ วิเคราะห์ได้0นะครับ ต่อไปก็จะเอาไป บวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะ5 5แล้วก็6นะครับ ฝั่งนี้เป็น4เนาะ0 0แล้วก็1นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น9เนาะ เป็น9นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางในงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวด วันที่ 27 เมษายนนะครับ ก็จะมี 0 มี 1 แล้วก็ 5 เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 04 05 06 นะครับ 14 15 16 นะครับ แล้วก็ 94 95 96 เนาะ ก็เป็นชุด 2 ตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก แต่ตารางเนาะใน 2 ตารางนี้นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์นะครับ หรือว่ารูปแบบในการวางตัวเลขนี่นะครับลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รูปแบบหรือวิธีการไปอย่างอื่นนะครับ เนื่องจากว่า ผลลัพธ์ที่ได้เนาะจากการวิเคราะห์เอามาวางในตารางให้พี่น้องได้รับชมเนี่ย ก็ยังเดินดีกัน ทุกงวดเลยนะครับ ก็ถือว่า ยังสามารถวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันต่อได้เนาะเพียงแต่ว่าการ ดึงตัวเลขมาวางในตารางเนี่ยก็อาจจะ ไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองเนาะแต่ท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันเนาะหรือว่าท่านที่นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดเนี่ยก็ โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่เนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่ <coughs> ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ